แต่ตอนนี้ พี่น้องประชาชนรู้แล้วว่าคุณทำอะไรอยู่ครับ เบื้องหลังที่คุณพูดออกมาเนี่ยครับ พี่น้องประชาชนรู้หมดแล้ว ทีแรกเนี่ยครับ ประชาชนทั่วไป หรือคนที่ฟังคุณเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับ ผมถึงบอกว่ามัน พวกนี้ครับ มันเป็นอารัชชี มันเอาศาสนามาเป็นพาณิชย์ มันก็เลยมีปัญหาครับ เหมือนอาจารย์เบียร์เนี่ยไล่เวทมนต์ นะ แล้วพวกนี้โดนเวทมนต์ของอาจารย์เบียร์ครับ ออกมาร้อนรนครับ ออกมาต่อว่าออกมาต่อขานเขาครับ ออกมาติติงเขาอะทั้งๆที่ตัวเองก็ทำมาได้ไม่ได้นะ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ย คิดคนละฝั่งเลยครับ เอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาหากินครับ นี้มาพูดคุยเรื่องธรรมะกันหน่อยนะ ยังไม่จบไม่สิ้นก็ต้องคุยกันอยู่ ตลอดเวลาแล้วครับว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่ ออกมาฟ้องร้อง เพิ่มคดีความให้กับอาจารย์เบียร์ ผมบอกเลยครับผมอยู่ฝั่งอาจารย์เบียร์ครับทีมผมเนี่ยฝั่งอาจารย์เบียร์ เพราะว่าอาจารย์เบียร์เองนี่ครับ ดูโดยรวมแล้วครับ ดูทั่วไปแล้ว ไม่ได้ผิดหาสาหัสอะไร ที่กล่าวหาบอกว่าธรรมะ ไม่ต้องหยาบก็ได้แต่ลีลาคนเราเนี่ยครับต้องเข้าใจนะครับในการแสดงธรรมะเนี่ยฮะ แสดงดีๆแสดงตาม เขาเรียกว่ามารยาทเนี่ยบางทีมันก็ไม่มีคนฟังเหมือนกัน ผมก็ได้ไปจับจุดใจความ ที่กลุ่มทนายกลุ่มกองทัพธรรมออกมาพูด บอกว่าได้เงินมาสองล้านครับ ทำเหรียญ พระเจ้าอโศกมหาราช ทำไปใครจะซื้อใครจะบูชาใครจะทำบุญหรือไม่ทำบุญเนี่ยไม่เดือดร้อนอะไรเพราะว่า ไม่ใช่เงินของเขา แต่ ผมมานึกดูแล้วกับ การสร้าง นะฮะ องค์ของ ท่านพระ อโศกมหาราช นะฮะ ต้องใช้ทุนประมาณสิบล้านครับ เขาบอกว่าถ้าใครทำบุญ ถ้าใคร จะบริจาค จะได้นำเหรียญนี้ครับ มอบให้ผู้ที่มีใจบุญ ที่เอาเงินมาบริจาคสร้าง องค์ พระ นั่นหมายความว่าเงินยังไม่มี แต่ทนายเองก็ออกมาพูดบอกว่า ไม่ได้สนใจแล้วครับว่าจะได้ไม่ได้ครับ นี่ไง เงินได้ฟรี ไม่ใช่เงินตัวเอง ผมมาถึงบางอ้อตรงที่บอกว่าแม่ บอกว่าไม่เดือดร้อน ไม่อิจฉาริษยา แต่ คนที่ฟังทนายพูดแล้วครับ ถึงบางอ้อเลยครับ ไม่เคยเปิดเลยว่าตัวเองทำอะไรไว้ครับ หลังๆสุดครับ สังคมไม่ถามแม้กระทั่งลูกตัวเอง ที่บอกว่าให้เงินเดือนลูกตัวเอง นะฮะ เดือนละเท่านั้นเท่านี้ เป็นรูปการ์ตูนเป็น เขาเรียกว่าเป็น คนที่ ทำเพจทำอะไรเอารูปหน้าเพจต่างๆนะครับนั่นหมายความว่าเขายังไม่ได้ถามนะ ก็ออกมาชี้แจงครับ ออกมากันไว้ก่อน ส่วนเรื่อง การที่ตัวเองสร้าง นะฮะ พระพุทธรูป อโศกมหาราช นะฮะ ขึ้นมา ในราคาสิบล้าน พอโดนอาจารย์เบียร์ พูดเรื่องนี้ครับ ก็ออกมาตีโพยตีพาย พอเขาบอกว่าทำไมไม่ทำตรงนั้นไม่ทำตรงนี้ ก็บอกว่าตัวเองไม่มีหน้าที่ ตัวเองเป็นหน่วยงานเฉพาะ ที่จะออกมาปกป้องพระพุทธศาสนา ผมก็เลยถึงบางอ้อว่าอ๋อ เขาเลือกงานทำจริงๆครับ ที่ว่าปกป้องพระพุทธศาสนานะครับ เป็นแค่คำพูดครับ แต่ที่จริงแล้ว เขาไม่มีเขาไม่ได้มีหน้าที่ครับ เขาเป็นแค่ภาคเอกชนครับ ภาคประชาชนเท่านั้นเองครับ ที่เขาออกมาพูดที่เขาออกมา เหมือนตัวเองมีอำนาจบาดใหญ่ ที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาครับ มันถึงเวลาที่ ความเป็นจริงมันเกิดขึ้นครับ มันถึงเวลา ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับร้อนรนไปเองผมบอกหลายทีแล้วว่า แหม คนที่เขาทำงานเพื่อสังคม คนที่เขาออกมาสอนธรรม โดยจิตใจบริสุทธิ์ โดยความตั้งใจที่จะเผยแผ่ธรรมะ ถึงจะเป็นเบื้องต้น ไม่เข้าใจในคำบาลี ไม่เข้าใจใน พระไตรปิฎก แต่พื้นฐานจริงๆครับก่อนที่จะเรียนไปถึงมัธยมก่อนที่จะถึงอาเรียนถึง นะ ปริญญา มันก็ต้อง เรียนจากบ้านไปก่อนไหมครับพ่อแม่สอนก่อนไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้า แต่คุณบอกว่า พ่อแม่ที่สอนลูกสอนเต้าเนี่ย ไม่ได้เป็นครู ไม่ควรที่จะไปสอนลูกสอนหลาน กระนั้นหรือครับ ที่จริงแล้วครับ การเรียนแต่ แต่ละอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรียนธรรมะไม่ว่าจะเรียนหนังสือครับมันก็ต้องปูพื้นฐานมาจากบ้าน จากคนที่พอรู้บ้างครับ แต่นี่ คุณเอาทิฏฐิคุณเอาความริษยา ที่มีต่ออาจารย์เบียร์ครับ มาบ่งบอกสังคมครับ มันเท่ากับว่าคุณเนี่ยมาประจานตัวเองครับ เพราะว่าคุณมีอคติคุณมี เขาเรียกว่าริษยาในใจ เห็นคนอื่นได้ดีเห็นคนอื่นมี เอฟ ซี เห็นคนอื่น นะครับมีคนติดตาม รับฟัง เยอะ แล้วก็ไปสะกิด ติ่งที่คุณทำไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเหรียญ หาทุนเพื่อจะมาสร้างต่อนะครับ เขาบอกเขาให้ทุนมาสองล้าน แต่ขาดอยู่แปดล้านครับ พระเจ้าอโศกมหาราชจะเสร็จหรือไม่เสร็จครับ แต่ตอนนี้ก็ ต้องบอกว่าหืดขึ้นคอแล้วครับ ถ้าคุณเฉยๆ ถ้าคุณไม่ไปรบกับอาจารย์เบียร์ ถ้าคุณไม่ไปรบกับ เสียงส่วนใหญ่ของประชาชนนี่ครับ คุณอาจจะสร้างเสร็จครับ แต่ตอนนี้ พี่น้องประชาชนรู้แล้วว่าคุณทำอะไรอยู่ครับ เบื้องหลังที่คุณพูดออกมาเนี่ยครับ พี่น้องประชาชนรู้หมดแล้ว ทีแรกนี่ครับ ประชาชนทั่วไป หรือคนที่ฟังคุณเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับ ผมถึงบอกว่ามัน พวกนี้ครับ มันเป็นอารัชชี มันเอาศาสนามาเป็นพาณิชย์ มันก็เลยมีปัญหาครับ เหมือนอาจารย์เบียร์เนี่ยไล่เวทมนต์ นะ แล้วพวกนี้โดนเวทมนต์ของอาจารย์เบียร์ครับ ออกมาร้อนรนครับ ออกมาต่อว่าออกมาต่อขานเขาครับ ออกมาติติงเขาอะทั้งทั้งที่ตัวเองก็ทำมาได้ไม่ได้นะ ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ย คิดคนละฝั่งเลยครับ เอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาหากินครับ แตกมาเป็นพาณิชย์ แตกมาเป็นทรัพย์สมบัติครับ มันก็เลยบ่งบอกถึงว่าคุณนั่นแหละ คิดผิด นำสิ่งขอนำคำสอนของพระพุทธเจ้า มาแตกเป็นพาณิชย์ คุณก็เลยเดือดร้อน คุณก็เลยอิจฉาตาร้อนเขาครับ ทั้งทั้งที่อาจารย์เบียร์เองนี่ไม่มีอะไรเลยต้องบอกไม่มีอะไรครับไม่มีอาวุธอะไร นะที่คุณกล่าวหาเขาบอกว่าเขาเป็นแค่นักธรรมตรี ที่เรียน จบมาครับในสายธรรมแค่นักธรรมตรีเองครับ คุณดูหมิ่นดูแคลนเขา คุณไม่สามารถรับเขาได้ครับ สุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายกระแสสังคมต่างๆในถาโถมเข้าไปหาตัวเองครับ ไฟ เขาเรียกว่า ไฟอิจฉาริษยาเนี่ยเผาผลาญตัวเองครับจนได้ออกมาพูดว่าตัวเองทำอะไรอยู่ครับเบื้องหลังตัวเองทำอะไรอยู่ นั่นแหละครับ การที่ทำไม่ถูกไม่ต้องการที่ทำในสิ่งที่ไม่ควร มันจะเผาผลาญตัวเองครับ มันจะฟ้องออกมาเองแหละครับ ไม่มีใครถามเลย ไม่มีใครว่าเลยครับ ออกมาชี้แจงครับ แต่พี่น้องประชาชนถึงบางอ้อเลยบอกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง ทนายกองทัพธรรมถึงได้เดือดเป็นเดือดเป็นแค้นขนาดนี้ ถึงบอกว่า ไม่เหยียบเงาไม่เผากันเลยนะฮะกับอาจารย์เบียร์ครับ ซึ่ง คนติดตามก็น่าจอยครับ เออคนที่เห็นดีเห็นงามด้วยสมัยก่อนเนี้ย ดูหน้าเจียนๆยังไงไม่รู้นะผมดูแล้วครับ ไม่น่าจะรอดครับ แล้ว คนอย่างอาจารย์เบียร์ก็มีคนออกมา เขาเรียกว่า ออกมาเชียร์ออกมาต่อสู้ แทนเขาครับ เพราะเขาเห็นว่าอาจารย์เบียร์นี่โดนรังแกครับ โดนรังแก ทั้งที่มีความปรารถนาดีครับที่จะเผยแผ่สิ่งที่ตัวเองเนี่ยมีอยู่สิ่งที่ที่ตัวเองนี่ครับเคารพนับถือ แต่โดนหมู่มารพวกนี้ ออกมาพูดมาจา ออกมาแสดงกิริยาโวหารต่างๆครับ เนี่ย พระที่นอกรีต ส่วนพระดี พระที่เขาอยู่ในศีลกินในธรรมต่างๆนี่ครับผมยกไว้นะ อย่าแกว่งปากมานะ <laughs> ต้องบอกนะ ส่วนมาก พระที่ท่านอยู่ในศีลจินธรรมเนี่ยครับ ท่านจะไม่หยิบประเด็นพวกนี้มาพูดหรอกครับ ส่วนมากพวกหิวแสงครับ พวกหิวแสง อยากได้แสงครับออกมาพูดออกมาจากันสิตอนนี้ครับ แต่ปรากฏว่า แสงต่างๆเนี่ยครับเข้าหูเข้าตาบอดไปหลายคนหลายองค์แล้วต้องบอกงั้นนะ ฉะนั้นแล้ว ยิ่งพูดยิ่งเสีย ยิ่งพูดยิ่งเละครับ สังคมก็ชี้หน้าบอกว่าอ๋อพวกมึงเนี่ยเอาศาสนามาหากินนี่ มิน่าล่ะ จะเป็นจะตายครับร้อนรนแบบนี้ครับ คงจะจบแล้วครับ หลังจากออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดเนี่ย แต่ถ้าไม่จบ สังคมเขาก็จะขุดคุย สังคมเขาก็จะตราหน้าว่าสิ่งที่คุณทำนั้นนะ หวังผลประโยชน์ ประโยชน์ไม่ได้ กระทบผลประโยชน์ของคุณ คุณก็ออกมา ในรูปแบบนี้ครับ มันชัดเจนเหลือเกินครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเขารู้เรื่องหมดแล้วล่ะ ไม่ต้องตอบคำถามไม่ต้องว่าอะไรเขาก็รู้หมดแล้วครับว่า สิ่งที่คุณออกมาต่อต้านสิ่งที่คุณออกมา กระแนะกระแหนเขานะครับมันมีเบื้องหลัง ที่คุณเดือดร้อนนะฮะ มันมีสิ่งที่คุณไม่ได้ประโยชน์นั่นเองนะฮะ ก็เลยออกมากระแนะกระแหนเขาครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณหลายๆท่านครับ